วันนี้พลอยากจะนำเมนูหนึ่งนะครับซึ่งเคยได้รับความนิยมในช่วง ห้าสิบครับเป็นเมนูไก่นะครับที่นิยมเสิร์ฟในงานแต่งงานมีชื่อว่า Chicken a la King ครับความหมายของเขาเนี่ยเขาต้องการจะสื่อถึง King Style Chicken นั่นเองนะครับจะเป็นลักษณะของอกไก่หั่นเป็นเต๋านะครับบางทีก็จะมีเห็ดมีผักต่างๆอยู่ในน้ำซอสข้นๆที่มีลักษณะเป็นสีขาวนะครับปกติแล้วเขาก็จะทานกับพาสต้าทานกับข้าวทานกับขนมปังวันนี้พลขอเสิร์ฟในรูปแบบเป็นไส้ซึ่งมาในทาร์ตที่ทำจากขนมปังของฟาร์มเฮ้าส์ครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะทำพายชิ้นเล็กๆซึ่งทำจากขนมปังนะครับเราจะใช้พิมพ์มัฟฟินแบบนี้ครับสิบสองหลุมนะฮะขนมปังเป็นส่วนประกอบที่สำคัญครับแน่นอนเมื่อคิดถึงขนมปังนะครับพลจะเลือกใช้ฟาร์มเฮ้าส์เท่านั้นเลยครับวันนี้เราใช้เป็นเรียกง่ายๆเรียกเป็นแถวสีเขียวนะครับขนมปังแถวสีเขียวก็คือขนมปังโฮลวีตนั่นเองนะฮะโฮลวีตเนี่ยข้อดีของเขาก็คือว่าโฮมันก็คือแปลว่าทั้งหมดใช่ไหมครับมันก็เหมือนการที่ว่าถ้าเปรียบกับเราทานข้าวเนี่ยครับเหมือนกับเราทานข้าวกล้องนะครับเราก็จะได้ประโยชน์จากจมูกข้าวสาลีตัวลำข้าวนะครับที่อยู่ตรงนั้นด้วยนะฮะเราจะใช้ทั้งหมดสิบสองแผ่นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะกรุลงไปนะครับซึ่งก่อนกรุเนี่ยเราจะคลึงเขานิดหนึ่งนะฮะเราก็หาพิมพ์วงกลมครับตัดครับผมหลังจากนั้นนะครับคนชอบทานเนยให้แบบ ทั่วๆแผ่นนะครับจะด้านเดียวหรือสองด้านได้หมดเลยนะครับวันนี้ผมขออนุญาตทาทั้งสองด้านเลยครับเห็นไหมฮะพอมีเนยปุ๊บมันจะจัดรูปทรงได้ง่ายแล้วครับก็ทำซ้ำนะครับให้ได้สิบสองแผ่นครับอ่า เดี๋ยวพลก็จะเอาเข้าอบนะครับใช้ความร้อนหนึ่งร้อยแปดสิบองศาอบเป็นเวลาสิบสองนาทีเท่านั้นเองครับระหว่างที่อบนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัวไส้กันตัวไส้เนี่ยเขาก็จะมีส่วนที่เป็นเอ่อเป็นไก่เป็นเห็ดเป็นพริกเบลนะครับผัดแบบแห้งๆแล้วก็มีส่วนที่เป็นตัวซอสขาวนะครับเราจะทำส่วนที่เป็นผัดแห้งก่อนครับใส่น้ำมันสองช้อนโต๊ะนะครับพอร้อนดีแล้วก็ใส่หอมแดงสับลงไปนะครับกระเทียม หลังจากที่นุ่มแล้วนะครับเราก็ใส่อกไก่ที่หั่นเป็นเต๋าๆลงไปครับเห็ดแชมปิญองแล้วก็พริกหวาน ปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทยแล้วก็ผัดจนเครื่องแล้วก็ไก่ของเราสุกดีครับว้าวนี่นะฮะเวลาที่ผัดไปเรื่อยๆนะครับเราจะสังเกตว่าเขาจะมีน้ำออกมาด้วยนะฮะต้องบอกว่าอย่าทิ้งนะฮะเพราะว่าน้ำพวกนี้ครับมันจะเป็น flavor นะครับเป็นรสชาติที่ กลมกล่อมจากธรรมชาตินะครับวันนี้นะครับในขั้นตอนของการทำไส้ตัวนี้นะครับผมใช้ กระทะของหัวม้าลายนะครับต้องบอกว่าตัวนี้โครงสร้างเขาหนาหลายชั้นดังนั้นไม่ต้องใช้ไฟแรงเลยครับเวลาที่เราใช้ไฟกลางๆนะครับเขาก็สามารถกระจายความร้อนได้ทั่วถึงนะครับซึ่งตอนนี้นะครับในเตาอบพายของพลก็ใช้ได้แล้วเหมือนกันนะครับสีสวยทีเดียวครับ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะใช้กระทะใบเดิมเนี่ยนะครับในการทำซอสครับก่อนที่ทำซอสนะครับพลก็จะเอาตัวไก่ของเราเนี่ยครับ ใส่ลงไปในนี้ฮะ ตั้งกระทะกลับลงไปครับใส่เนยครับผมใช้ตะกร้อคนครับให้เนยละลายดีนะครับพอเจ้าตัวเนยของเราละลายดีแล้วใส่แป้งลงไปครับอันนี้เราก็จะทำเป็นเหมือนซอสขาวนะครับแต่ความพิเศษกว่าเนี่ยก็คือนอกจากที่เราจะใส่นมแล้วนะครับเราจะใส่น้ำสต๊อกด้วยเอาละพอส่วนประกอบเขามีลักษณะเดือดเป็นฟองๆอย่างนี้แล้วนะครับเมื่อกี้ที่เรากรองนะครับกรองไก่ของเราไว้เนี่ยครับมันมีน้ำอยู่ด้วยนะครับ ผมใส่ลงไปก่อนเลยครับใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับหลังจากที่เข้ากันแล้วนะครับน้ำสต๊อกครับ ใส่น้ำสต๊อกแล้วนี่นะต้องใช้ตะกร้อนะครับตีต่อครับ ซอสของเราก็จะออกมาข้นๆนะครับพอเขาเริ่มเดือดนะฮะเราใส่นมตามลงไปครับเดี๋ยวเราค่อยปรุงรสตอนหลังได้นะครับเพราะว่าเขาก็จะมี ตัวน้ำที่เรากรองจาก เจ้าไก่แล้วก็เห็ดเนี่ยนะครับซึ่งเราปรุงด้วยเกลือและพริกไทยอยู่แล้วนะครับ อืม กลมกล่อมมากทีเดียวครับแต่ยังต้องปรุงรสเพิ่มด้วยเกลือพริกไทยแล้วผมจะใส่นัทเมกลงไปด้วยนะฮะพริกไทย เกลือเล็กน้อยครับแล้วก็นัทเมกครับนัทเมกเขาก็จะมีกลิ่นแบบละมุนละมุนนะครับไม่ต้องเยอะครับเสร็จแล้วนะฮะตอนนี้ข้นดีละพอข้นดีแล้วนะครับผมจะใส่ ส่วนของไก่กลับลงไปครับแล้วก็เราคนให้กระจายทั่วๆตัวซอสนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเอามาใส่ในตัวพายขนมปังของเราก็เรียบร้อยแล้วครับพูดถึงประวัติของ Chicken a la King นะครับที่มาประวัติเนี่ยครับยังไม่ชัดเจนแน่นอนบางคนก็บอกว่ามันน่าจะเกิดโดยเชฟชาวอเมริกันบางคนบอกว่าเกิดที่ลอนดอนเลยโอ้คนละสถานที่กันเลยนะครับแต่แน่ๆเนี่ยเขาเกิดในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับซึ่งมาได้รับความนิยมก็คือในช่วงของ ห้าสิบ นั่นเองเขาบอกว่างานแต่งงานไหนเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ามี Chicken a la King เสิร์ฟในงานนั้นถือว่าหรูหราทีเดียวแต่มาถึงทุกวันนี้ ดูเหมือนจะถูกลืมนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยรสชาติดีอร่อยเชียวต้องลองทำดูครับเดี๋ยวผมจะซอยต้นหอมนิดนึงนะครับถึงเวลาเสิร์ฟง่ายๆเลยครับเนี่ยนะฮะ Chicken a la King ข้นๆนะครับ ใส่ลงไปในทาร์ตแบบนี้ครับต้นหอมซอยครับและนี่ก็คือ King Style Chicken หรือว่า Chicken a la King ในรูปแบบของพายขนมปังครับ
พลพรรคนักปรุง